การรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์นะครับ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Cyber Security นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะให้ผู้เรียนได้รับทราบก็คือเรื่องของ Cyber Security นี้แหละครับ นะ เรื่องของ Cyber Security เนี่ยจะต้องกล่าวถึงก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกเกี่ยวกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกดิจิทัลนะครับ แล้วก็โลกดิจิทัลได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ให้ใช้เทคโนโลยีใช่ไหมครับ แล้วก็มีการติดต่อกับเพื่อนๆและคนรู้จักใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกรรมทางการเงิน การซื้อขายสินค้าใช่ไหมฮะ การ รับชมสันทนาการต่างๆ หรือความบันเทิงใช่ไหมฮะ เวลาเราไปดูหนังเราก็ต้องจองตั๋วผ่านทางระบบออนไลน์ใช่ไหมครับ เราซื้อดีลขนมใช่ไหมครับ ซื้อทางออนไลน์ถูกกว่าใช่ไหมฮะ เราก็ไปซื้อในระบบออนไลน์ก่อนใช่ไหมครับ แล้วเข้าไปแลกด้วย voucher ของเราใช่ไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวก เอ่อ security ต่างๆ ทางโลกไซเบอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรู้จัก สาม แนวคิดอันนี้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจหลักการทำงานแล้วก็ความปลอดภัยของโลกไซเบอร์นะครับ อาจารย์ขอเสนอว่าควรจะรู้จัก สาม แนวคิดตัวนี้นะครับ โดยที่แนวคิดอันแรกก็คือ หนึ่ง ครับ จะต้องมีการรักษาความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์นะครับ ภาษาไทยนะครับใช้คำว่าภาษาอังกฤษครับโทษที online privacy นะครับนะอันนี้อันแรกนะครับ สอง ครับ คือการจัดการรอยเท้าดิจิทัลนะครับ ก็คือ Digital Footprint Management จำได้ไหมครับ อันนี้คุ้นๆนะครับ เหมือนกับเคยฟังมาแล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะ แต่ว่าเดี๋ยวใน part นี้วิดีโอนี้อาจารย์จะมาลงลึกว่าเราจะมีวิธีการจัดการรอยเท้าดิจิทัลของเราอย่างไรนะครับสามนะครับ ก็คือเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางดิจิทัลนะครับ ก็คือพูดถึง Digital Security Management นะครับ เราจะมีการรักษาความปลอดภัยทางดิจิทัลได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อโลกดิจิทัลได้เข้ามามีบทบาทหรือเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเราแล้วนะครับ หน้าที่ของเรานะครับ หรือผู้ดูแลผู้สูงอายุก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้ปลอดภัยต่อไปนะครับ